นะง่ายวิธีง่ายนะ แต่ถ้ามันหนีไม่ทันแล้วล่ะเพราะว่าออกตอนนี้ก็หางานยาก ก็ให้ฝึกบำเพ็ญบารมีว่า ไม่มีใครเตะหมาที่ตายแล้ว
อืม
การที่เขายังวิพากษ์วิจารณ์เรายังนินทาเราแสดงว่าในแง่ใดแง่หนึ่งเราต้องเป็นคนสำคัญพอสมควรนะ ไม่มีใครจู่ๆก็ลุกขึ้นมายืนด่าเสาไฟฟ้าใช่ไหม ยืนด่าเสาโทรเลขมีไหม ไม่มีหรอกเรากับเขาต้องมีความสำคัญพอสมควรเขาจึงเสียเวลาลุกขึ้นมาด่า และให้ใช้วิธีของพระพุทธเจ้าว่า เกิดเป็นคนต้องทนให้เขาด่า จะทำดีทำบ้าเขาด่าหมด ถ้าทำดีเขาก็ด่าว่าไม่คดทำเลวรถเขาก็ด่าว่าไม่ตรง พระประธานนั่งอยู่นิ่งๆยังถูกด่าเลยนะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวหรอกให้ทำใจนะทำใจว่าเกิดเป็นคนก็จะเป็นอย่างนี้แหละ ถ้าทำใจได้แล้วไม่ต้องไปให้ความสำคัญกับคนที่วิพากษ์วิจารณ์อะไรเรามากนัก มีพระรูปหนึ่งไปถามท่านพุทธทาสว่า หลวงพ่อครับ ผมเนี่ยถูกวิจารณ์บ่อยมาก ผมไม่รู้จะทำยังไง หลวงพ่อบอกว่าคุณรู้ไหมคนที่ชอบนินทาชาวบ้านเนี่ยเป็นพวกกินของเน่านะ ถ้าคุณไปนินทาร่วมวงกับเขาด้วยคุณก็กินของเน่าพอๆกับเขานั่นแหละ เพราะฉะนั้นถ้าเขากำลังสุมหัวกันกินของเน่าอยู่นะเราอย่าไปขอแบ่งมาจากเขานะ
อืม
เราก็ทำตนเป็นพระเตมีใบนิ่งๆเอาไว้ ถ้าเขาวิพากษ์วิจารณ์มาตำหนิติฉินนินทาเราเราไม่ตอบไม่โต้ระเบิดมันด้านเดี๋ยวเขาก็ทิ้งไปเองก็เลิกไปเองลองใช้ดูวิธีนี้นะ
ค่ะเอาละค่ะลำดับต่อไปค่ะเอ่อจะขอทราบว่าจะทำอย่างไรค่ะที่จะชวนมีทั้งคุณพ่อคุณแม่รวมถึงลูกสาวค่ะให้หันมาฟังธรรมปฏิบัติธรรมค่ะพระอาจารย์ค่ะ
ตรงนี้ก็ต้องใช้กุศโลบายเยอะๆหน่อยเพราะว่ามนุษย์นี้ รู้ดีว่าการปฏิบัติธรรมนั้นก็คือการเดิน ทวนกิเลสการเดินทวนกระแสกิเลสไม่ใช่ง่าย อาตมาเคยใช้กุศโลบายหลายครั้งหลายหนนะเช่นเด็กและเยาวชนเนี่ยอาตมาภาพ ใช้วิธี ให้ทุนการศึกษา ให้ทุนการศึกษาเช่น วางไว้เลยนะว่าถ้าเป็นคนกตัญญูรู้คุณพ่อรู้คุณแม่ ตั้งอกตั้งใจเรียน มีความประพฤติดีถ้าเป็นอย่างนี้มีโอกาสได้รับทุนการศึกษา วิธีอย่างนี้ก็เรียกว่าใช้โลกิยทรัพย์ มาเปลี่ยนให้เป็นอริยทรัพย์สำหรับเด็กและเยาวชน พระพุทธเจ้าในบางครั้งก็ทรงใช้ดนตรี กวีนิพนธ์ เช่นพระเจ้าน้อง พระกนิษฐาภาภาคินีนะก็คือ น้องสาวของพระองค์เนี่ยต่างพระมารดา คือเจ้าหญิงรูปนันทาเป็นคนที่สวยมากๆคุณโยม สวยมากๆขนาดว่าไม่กล้าไปฟังเทศของพระพี่ชาย เนื่องจากรู้ดีว่าพระพุทธเจ้านี่ชอบเทศเรื่องความไม่เที่ยง ก็เธอสวยและชื่นชมสรีระร่างกายอยู่อย่างนี้แล้วพระพุทธเจ้าบอกว่าไม่เที่ยงนะไม่ชอบเลย เพราะฉะนั้นบางครั้งพระที่แสดงธรรมดีๆโยมไม่ชอบก็ได้นะ เพราะมันไม่ตรงกับกิเลสเขา ต่อมาเนี่ยเจ้าพี่ของเธอนะ ก็คือพระพุทธเจ้านี่แหละก็ได้หาวิธีง่ายๆเลย ก็คุยกับพระเจ้าพิมพิสารพระเจ้าพิมพิสารก็เลยให้กวีแต่งบทกวีพรรณนาพระเวฬุวันหรือพระเชตวัน ซึ่งเป็นวัดที่พระพุทธเจ้าประทับ กวีก็แต่งกวีนิพนธ์ขึ้นมาแล้วก็ให้อ่านให้ขับกันไปทั่วบ้านทั่วเมืองจนพระนางรูปนันทาเนี่ยอยากรู้ว่าวัดพระพุทธเจ้าเขาลือกันว่าสวยเหมือนวัดร่องขุ่นนะ ก็อยากจะไปชม วันหนึ่งเธอก็ตัดสินใจมานั่งอยู่ท้ายฝูงชนนะคนเป็นพันนะ พระนางรูปนันทามานั่งอยู่หลังสุด คืออยากจะรู้ว่าวัดสวยขนาดไหนก็เลยมานั่งทีนี้พระพุทธเจ้าก็มีทิพยจักษุรู้ว่าวันนี้น้องสาวฉันมา น้องสาวฉันเนี่ยติดใจในความสวยความงามจนไม่อยากฟังธรรมวันนี้ต้องแก้ให้ได้ เธอมีความมั่นใจว่าเธอสวยที่สุดในประเทศนั้นพระพุทธเจ้าแก้ลำยังไงใช้กุศโลบาย พอน้องสาวมานั่งปุ๊บ พระพุทธเจ้าเนรมิตสตรีคนหนึ่งขึ้นมายืนถวายงานพัดอยู่เบื้องหลัง สตรีคนนี้สวยสครานมากอายุประมาณ สิบหก สิบเจ็ด ปีพระนางรูปนันทาเห็นปั๊บ รู้สึกขึ้นมาว่าโอ้โหนี่ขนาดสตรีที่ถวายงานพัดเจ้าพี่นะ สวยขนาดนี้ และนี่ถ้าเป็นโยมอุปถากจะสวยขนาดไหน ความสวยของเรานี่ไม่ได้กึ่งก้อยของผู้หญิงคนนี้เลยนะ เกิดลดความถือเนื้อถือตัวลงมา ดูไปสักพักหนึ่งเชื่อไหมเกิดอะไรขึ้น พระเจ้าเนรมิตให้สตรีคนนี้ป่วยไอแคกแคกแคกผิวหนังเหี่ยวย่นล้มฟุบลงไปก็ดิ้นตายพลัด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 เลย โอ้โหทีนี้เอาไงล่ะเธอตกอกตกใจว่า สวยขนาดนั้นยังไม่จีรังเลยแล้วฉันล่ะจะต่างกันตรงไหนฮะ พระเจ้าแสดงธรรมจบปุ๊บบรรลุธรรมเพราะอะไร เพราะว่าทรงฉายสไลด์มัลติวิชั่นให้ดู เห็นไหมเพราะฉะนั้นบางครั้งมันต้องใช้กุศโลบายเหมือนพระพุทธเจ้านะ อันไหนก็ตามที่ดึงคนเข้ามาสู่ธรรมได้นะคุณโยมที่ถามเมื่อกี้ใช้เถอะใช้ทุกวิธีนะ แล้วดูซิว่า วิธีไหนบ้างที่ไม่ได้ผลมันคงต้องมีสักวิธีหนึ่งแต่ถ้าลองทุกวิธียังไม่ได้ผลนะ ก็ปล่อยเข้าไปเลยนะตัวใครตัวมัน <laughs> นะ
ได้ค่ะสุดท้ายนี้ค่ะพระอาจารย์ค่ะ เนื่องจากเวลาน้อยมีอันสุดท้ายนะคะ นมัสการ พระอาจารย์นะคะขอพรเป็นภาษาเหนือค่ะพระอาจารย์ค่ะ
โถขอพรเป็นภาษาเหนือ อันนี้จัดให้ไม่ยากนะ แต่ว่าต้องไปฟังที่เมืองเหนือที่เชียงรายโน่น
ครับ
ใครอยากไปฟังพรภาษาเหนือก็ตามอาตมาไปแจกผ้าห่มวันที่หนึ่งมกราคมนะ ที่อาสมอิสรชนวัดป่าของอาตมาที่จังหวัดเชียงราย ที่นั่นอาตมาจะให้พรเป็นภาษาเหนือประจำเลยทีเดียว เห็นไหมให้แล้วนะแต่คนละที่เท่านั้นเองนะ
ค่ะ ต้องติดตามนะ
ต้องติดตามต่อไปนะ
ค่ะ
หมดทุกคำถามแล้วเนาะ
หมดแล้วค่ะพระอาจารย์ค่ะ
อ่าเชิญต่อไปได้เลย
ขอบคุณน้องนุ้ยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
น้องนุ้ยทราบไหมครับว่าชมรมกัลยาณธรรมของเราเนี่ย มีอาถรรพ์
<laughs>
ใครที่มาเป็นพิธีกรครั้งหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
อาถรรพ์นั้นบอกว่าจะต้องมาเป็นอีกสามครั้งติดต่อกัน
อืมสามครั้งเองเหรอคะหนูกลับมาตลอดเลยนะคะ
ก็ขอเชิญน้องนุ้ยมาเป็นพิธีกรกันในโอกาสต่อไปนะครับขอบพระคุณครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ยะถาวาริวหา ปุรา ปาริปูเรนติสาครัง เอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ สายน้ำไหลหลั่งมาจากภูผา ป่าดงดอน ไหลลงสู่สาครเต็มล้นฝั่งได้ชั้นใด บุญที่มวลญาติมิตร ต่างตั้งจิตอุทิศให้ ญาติทั้งหลายตายจากไป รับถึงได้ดุจเดียวกัน อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปเม วาสมิ ชตุ สัพเพ ปูเรนตุสังกปา จันโทปนรโส ยะถา มานิโชติรโส ยะถา สิ่งใด ใครอยากได้หรือตั้งใจปรารถนานั้น สำเร็จเสร็จสมพลันตามที่ท่านมุ่งหมายปอง ดำริตรินึกคิด จงสำฤทธิ์ผลสนองเต็มปี